สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดัดลวดนะคะ ใส่ขอบตะกร้านะคะ มีคนถามมาว่าดัดยังไงให้สวยเนาะ ดัดยังไงให้ตรงเท่ากันเนาะ ใส่ตะกร้างวงของเรานะคะ วันนี้จะพามาดัดลวดกัน ใส่ขอบตะกร้ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราสานตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ จัดได้ทรงแล้วก็พับให้เขาเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับตามมุมให้เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นก็ใช้สายวัดของเรานะคะ วัดรอบขอบปากตะกร้าด้านบนนะคะ วัดรอบเลยว่าได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้ได้ประมาณ 98 เซนติเมตรเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดลวดประมาณ 105 เซนติเมตรเนาะ เราจะตัดลวดนะคะ 105 เซนติเมตรนะคะ นี่ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดัดให้เขาตรงเนาะ อันนี้วิธีดัดให้ตรงของเราก็คือใช้ค้อนนะคะ ใช้ค้อนตอนแรกเขาจะเป็นโค้งๆเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นโค้งโค้งใหญ่ๆเลยนะคะ ลวดเส้นนี้นะคะ ลวดเบอร์ 12เนาะ ลวดอ่อนเบอร์ 12นะคะ นี่ นะคะ ลวดอ่อนเบอร์ 12ของเราใช้ลวดอ่อนเบอร์ 12แล้วก็ตัดออกมาแล้ว 105 เซนติเมตร จากนั้นเราก็มาดัดให้เขาตรงแบบนี้นะคะ ก็คือเราวิธีของเรานะ เราใช้ค้อนนะคะ ทุบๆๆๆแบบนี้นะคะ ทุบๆๆใช้ไม้รองของเราจะรองกับพื้นเตียงอะค่ะ เตียงที่เราวางอยู่หน้าบ้านเนาะ แล้วก็ทุบๆๆๆใส่กับพื้นไม้หรือใครใส่กับเขียงอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทุบให้เขาเป็นเส้นตรงทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดนะคะ เราก็จะมาดัดทีละด้าน นี่อุปกรณ์ของเราก็คือคีมนะคะ คีมสำหรับดัดลวดก็มี1อัน เราใช้อันเดียวเนาะ ใช้อันเดียว จากนั้นเราก็จะวัดดูนะคะ ด้านนี้นะคะว่าได้ความยาวเท่าไหร่นะ ด้านนี้30เซนติเมตรนะคะ ด้านแรกก็คือ30เนาะ ไหนล่ะ30เซน เราก็จะตัดประมาณ เราก็จะดัดด้านแรกก่อน17เซนติเมตรนี่จับมา17เซนติเมตรเห็นไหม17เซนติเมตรแล้วก็นิ้วเราล็อกไว้แบบนี้นี่17เซนจากนั้นก็คีมนะคะหนีบเข้าไปแบบนี้ นี่ได้ล็อกแล้วล็อกตรง17เซนจากนั้นเราก็ดัด ดัดนี่ ใช้มือเราดัดลงแบบนี้ ดัดลงไป แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเลย17 เซนอยู่เนาะ โอเค นี่เห็นไหมพอเราดัดลงมาเขาก็จะได้17 เซนนี่ก็จะได้เป็นด้านนี้เนาะ ก็คือเราจะให้เส้นมันมาต่อกันอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาเป็นด้านนี้ดี โอเคเป็นด้านนี้แล้วกัน17 เส้นจากนั้นก็มาวัดด้านนี้กันนะคะว่า ด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ วัดขอบนะคะ ด้านนี้ได้ 17.7 นะคะ 17.7 เราต้องวัดเซนให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ชึบชึบ เราต้องดูเซนนะคะวิธีการตัดลวดต้องละเอียดนะคะต้องใช้ทางเซนติเมตรนะคะไม่ต้องใช้ทางนิ้วเนาะทางนิ้วเขาห่างเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ด้านเซนติเมตรเนาะ วัดดู อันนี้ได้ 17.7 นะคะ เอา7แล้วกัน ที่จริงขอบมันอยู่ 17.6 เห็นไหม แล้วเลื่อนมา 17.7 หรือ 17.8 ก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็จะมาวัด นะคะ วัดขอบลวดของเรา นี่ ก็จะวัดจากขอบตรงนี้เลยนะ นี่ด้านแรกเราโค้งไว้แบบนี้แล้วนะ นี่โค้งแบบนี้ เห็นไหม จากนั้นก็ใช้สายวัดนะคะ วัดดูจากขอบเลย จากขอบนี้มา ก็ นี่ มาจับอยู่ตรงนี้ก็คือ 17.8 จิ๊บ ใช้นิ้วเรานี่ ล็อกไว้แบบนี้ จากนั้นก็ ครีมของเรา นี่ ครีมของเรา จะหนีบอยู่ตรง 17.7 เซนติเมตรนะ 17.7 เซนนะคะ 17.7 เซนติเมตรก็ดัด โอเค ไม่ตรงแล้วเห็นไหม <laughs> ดัดไม่ตรงแล้ว โอเค นี่ดัดให้เขาตรงๆกันหน่อย นี่จากนั้นเราดัดมาประมาณนี้แล้วเราก็วัดดูนะคะวัดดูอีกทีนึง ว่าได้หรือเปล่า 17.7 ไหม โอเค อันนี้เราดัดค่อนข้างที่จะยาวไปเลยนะทีนี้ ไปแล้ว โอ้โหไป18เลยนะ โอ้โห ไปยาวมากไหนดูก่อน มาดูก่อนว่าพอได้ไหมเนาะ มันยาวไปไม่ได้นะทุกคน อันนี้พอละวัดเนี่ยนะคะ นี่พอละวัดให้ดู ชึบ นี่ เราวัดจากขอบตรงนี้มาเห็นไหมคะ ว่าเขาเลยไปตั้งเยอะแน่ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเลื่อนให้ดูตรงกลางๆ พอละวัดนี่ เนี่ยมันไปเยอะเลยเนี่ยไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นไม่ได้นะคะ ขอบตะกร้าไม่สวยแบบนี้ไม่สวยแน่นอน พอเราดัดไปแบบนี้แล้วทำไงแล้วก็ดัดคืนนะคะ ก็ใช้ค้อนตอกเหมือนเดิมค่ะให้เขาตรง นะคะใช้ค้อนตอกให้เขาตรง แล้วก็จะมาดูกันวิธีการ เนี่ยอุปกรณ์ของเรา อันนี้คือตั่งนะคะ เราเรียกตั่งเนี่ยเก้าอี้เล็กนะที่นั่งแต่มันเป็นไม้เนาะ แต่มันจะเป็นไม้ นี่ เราก็ใช้ ตัวนี้ของเรา ไปแบบนี้ค่อนข้างที่จะเตี้ยนะที่จริงมันต้องสูงกว่านี้เนาะ จากนั้นก็ใช้ตีตีตีจะทำไง มันต้องสูงกว่านี้ อึ๊บ ดัด จากนั้นก็ตอก นี่นะคะ ต่อกลับคืนมาให้เขาตรงแบบนี้ อุปกรณ์เราก็ไม่ได้มีมากมายนะคะหาใช้ที่แบบ เท่าที่เรามี วัดใหม่วัดใหม่ดูใหม่เอาใหม่ มันอันนี้เมื่อกี้เราเอาก็ไป17 ครึ่งแล้วกัน 17.5 จำให้ได้อยู่ที่ 17.5 เซนติเมตร 17.5 เราลืมไปว่าเราดัดลงด้านล่างเราไม่ได้ดัดขึ้นด้านบน ดัดลงด้านล่าง 17.5 นะคะ มาดูกัน อันนี้คือ 17.5 นะ เราจับอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตร ชึบ มาดู โอเค ไหนล่ะ โอเคได้นะคะนี่เห็นไหม เอาไปดูใกล้ๆกัน นี่ต้องรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะวิธีการดัดลวดเนาะนี่ เห็นไหมเมื่อกี้มันไป18นู่นนะคะ18เห็นไหม18กว่านี่อันนี้ได้นะคะอันนี้ได้พอดีแล้ว เพราะว่าขอบตะกร้าเรามันจะ 17.7 นะคะนี่ก็มาพอดีเลย 17.7 นี่ โอเค 17.7 ยังไม่ถึง18นะ18ต้องขีดนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ 17.7 นี่อยู่ตรงนี้ นะคะแล้วนับแบบนี้เนาะ ไปด้านต่อไปกันเลย ด้านนี้เราต้องดูด้วยนะคะว่าเราวัดจากด้านไหนเนาะเพราะว่าบางทีแต่ละด้านไม่เท่ากันเนาะ พอด้านนั้นเสร็จนะคะเราก็จะมาวัดด้านนี้นะคะ ด้านนี้อยู่ที่ประมาณ 30.5 นะคะ 30.5 ไม่ถึง31นะคะ 30.5 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดลวดนะคะเราก็ต้องวัดมาประมาณ 30 นะคะ เราจับลวดอยู่ที่30 เซนนะคะ นี่30หรือ31นะคะประมาณนี้นะคะ30ไม่ใช่31สิ 30.1 นะคะ 30.1 เราจะจับลวดอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ เพราะว่าเราพับลงด้านนอกเราไม่ได้พับเข้าพับด้านนอกเราไม่ได้พับด้านในเนาะ จากนั้นเราก็ดัดลวดลงมา แบบนี้นะคะ พอเราดัดลวดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะวัดดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าพอเราดัดแล้วนะคะ ได้ไซส์ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะถ้าไม่ได้ไซส์เราก็ ทำใหม่นะคะโอเคค่ะ อันนี้ได้ 30.5 พอดีนะคะ แสงเนาะ 30.5 พอดี ค่ะประมาณนี้โอเคใช้ได้นะคะ จากนั้นก็ไปด้านต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะมาวัดด้านนี้กันนะคะว่าด้านนี้เท่าไหร่ 17.5 นะคะด้านนี้ 17.5 นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวัดลวดประมาณ 17.1 นะคะ นี่ ประมาณนี้ 17.1 แล้วก็ใช้ครีมเราจับอยู่ที่ 17.1 จากนั้นเราก็ พับ ลงมาแบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นแล้วก็ใช้เราก็วัดดูนะคะอีกเช่นเคยนะคะว่า ได้ตามที่เราต้องการไหมนะคะนี่ อันนี้ก็จะได้พอดีนะคะ 17.5 พอดีพอดีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะอยากได้ขอบลวดนะคะ ขอบลวดก็วัดขอบตะกร้ามานะคะ วัดขอบตะกร้านี่ เราทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็วัดรอบขอบตะกร้ามานะคะว่า ขอบตะกร้าเราได้กี่เซนนะคะ สมมุติคุณบอกว่า ได้ นี่89 เซนติเมตรนะคะนี่ได้89 เซน เราก็จะตัดลวดให้คุณคือ150 เซน ไม่ใช่ว่าบอกมา105 เซนไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องเผื่อให้เรานะก็คือถ้าอยากได้ลวดก็คือวัดขอบตะกร้ามาต้องเสร็จก่อนนะคะสานตะกร้าเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็วัดมาว่าขอบตะกร้าคุณได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราเผื่อให้ นะคะ เราจะเผื่อให้เองนะคะ ถ้าอยากได้ขอบลวดนะคะก็คือเห็นลูกค้าถามมาบ่อยนะคะว่ามี ลวดขอบตะกร้าไหมก็คือเรายังไม่เคยทำนะคะแต่ว่าลูกค้าถามมาบ่อยเราก็จะทำให้แต่เราจะไม่ได้ดัดแบบตรงให้แบบนี้นะคะคือวัดขอบตะกร้ามาแล้วเราก็จะตัดเผื่อให้แล้วเราก็จะทำให้เขาเป็นโค้งๆเล็กๆให้นะคะเป็นม้วนเล็กๆให้จากนั้นลูกค้าก็ไปใช้ค้อนใช้อะไร ทุบหรือไปดัดให้เขาเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะแล้วค่อยดัดลวดนะคะตามที่เราบอกแบบนี้ให้เขาได้ทรงตามรูปของตัวตะกร้าที่ทุกคนนะคะ แจงมาก็คือดัดแบบนี้นะคะ ถ้าเราดัดลงด้านล่างก็คือเราจับ แล้วเราดัดลงแบบนี้นะคะก็คือเราถนัดขวานั่นเองเนาะ ที่เราดัดนี่คือเราถนัดขวาเราก็จะดัดจากด้านขวามา ก็จะไล่ดัดมาทีละด้านทีละด้านแล้วก็วัดไปทีละด้าน สมมุติว่าวัดได้ 30.5 เซนติเมตรเราต้องจับ เนี่ยให้อยู่ประมาณ 30.1 แล้วเราดัดลงจะพอดีจะได้ 30.5 พอดีนะคะ นี่ สมมุติด้านนี้เรา 17.7 เราก็จับอยู่ที่ 17 พอดี 17เราดัดลงก็จะได้ 17.1 ก็ได้ แล้วก็ดัดลงก็จะได้ 17.5 อย่างนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วสำหรับการวิธีการดัดลวดเนาะ หรือจะดูอีกหนึ่ง อันนี้ของใบนี้นะ ก็คือใช้ของใบไหนเราวัดใบไหนเราก็ใช้ใบนั่นเลยนะ ก็คือด้านนี้ อันนี้จะอยู่ด้านนี้แบบนี้ โอเคนะ ใช่ไหม เมื่อกี้เราวัดด้านไหน เดี๋ยว เราต้องเอาไว้ให้ถูกด้านด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีด้านของเราก็จะไม่เท่ากันอยู่ประมาณ1เซนหรือครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องวัดแล้วเราต้องวางขอบให้ดีๆ อันนี้ก็ 17.5 อันนี้ก็ 17.5.6.7 อันนี้จะยาวกว่า2 เซนติเมตร โอเค ด้านนี้ถูกต้องแล้ว เราก็จะเอาไว้แบบนี้ โอเค เราก็จะสับใส่แบบนี้เลย มาดูอีกใบหนึ่งแล้วกันค่ะ นี่ ใบนี้ อันนี้ก็จะวัดดูก่อนว่าด้านหน้าของเราได้กี่เซนติเมตรนะคะ อย่ารำคาญกันนะ <laughs> เราก็เพิ่งเคยนะคะ เพิ่งเคยพาทำเหมือนกันนะ ขอบลวดเพราะว่า เราต้องเป็นงานละเอียดอ่อนเนาะ อันนี้ได้29เซนติเมตร อันนี้เราก็จะดัด สัก16ชึบชึบ ครั้งแรกนะคะ เราจะจับอยู่ที่16เซนติเมตร แสงไม่ชัดเหรอทุกคน ชึบ โอเคนะคะ อุ๊ย ไม่สิ เราจะให้ช่วงรอยต่อของลวดนะคะ มาอยู่ด้านนี้ ชึบ จะดัดจากด้านนี้ไป มาดูอีกฝั่งนี้ว่าได้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็จะได้ประมาณ17เนาะ17ฝั่งนี้17เซนติเมตรแล้วก็จะประมาณ 16.7 นะคะ นี่เราจับลวดอยู่ 16.7 นี่ แล้วก็ให้เขาหย่อนลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จับตรงนี้ แล้วเราก็ดัดลง พอเราดัดแล้วนะคะเราก็วัดดูนะคะ วัดขอบดูว่าได้ไหม 17.7 โอ๊ยพอดีเป๊ะเลยอ่ะพอดีเลย จากนั้นก็มาด้านนี้29เซนติเมตร ด้านนี้เราวัดไปแล้วนะเมื่อกี้29เซนติเมตรนะคะทุกคน จากนั้นก็มาวัดด้านนี้กัน29ใช่ไหม29อยู่นี่ เราก็จะจับประมาณ 28.7 เซนติเมตรนะคะ จับอยู่ที่ ด้านนี้มัน29เซนเนาะเราจะจับอยู่ที่ 28.7 เซนติเมตรนะคะนี่ประมาณนี้แล้วเราก็ดัดลง โอเค นี่ลงแล้ว ดัดลงให้แน่นให้ตรง ตรง จากนั้นก็วัดดู โอเคเลย29เซนติเมตรพอดีเป๊ะ จากนั้นก็มาวัดด้านนี้กัน ด้านนี้ได้17เหมือนกันโอเค17นะคะด้านนี้17ที่ให้วัดทุกด้านนะคะบางทีด้านหนึ่ง17เป๊ะบางทีอีกด้านหนึ่งก็มา 17.1 เซน 17.2 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเซนออกมา อันด้านนี้17นะคะเราก็ต้องดัดลวดวิธีเราวัดเราก็ใช้ลวดอยู่แบบนี้ก่อนนะคะวางราบกับพื้นแล้วเราก็วัดจากขอบลวด ด้านนอกเลยนะคะแล้วก็วัดมา เราก็จะมาจับอยู่ที่ 16.7 เซนติเมตรแล้วเราก็จับลวดไว้ที่ 16.7 เซนติเมตรแบบนี้ จากนั้นเราก็ดัดลวดลง แบบนี้นะคะ พอเราดัดลวดลงเสร็จแล้วเราก็วัดดูนะคะ อะไรเนี่ย โอเค ลวดเราก็จะอยู่ประมาณนี้ วัดดูโอเคค่ะ17พอดีเป๊ะเลยนี่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดด้านนี้นะคะว่า ได้เท่าไหร่ด้านช่วงรอยต่อของเส้น ก็จะประมาณ29เซนติเมตรจากนั้นเราก็ วัดเลยด้านนี้ให้ได้29เซนติเมตร นี่ เราก็ใช้สกอตเทปนะคะ เทปกาว นะคะพันไว้รอบๆเนี่ย ขยับให้เขาได้29เซนติเมตรแล้วก็ เทปพันเลยนะคะพันแบบนี้เลย พันให้เขาได้ทรงแบบนี้เลย นะคะ นี่ ก็จะได้ออกมาทรงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ จากนั้นก็ไปไล่เก็บขอบตะกร้าของเราเลยธรรมดาเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การ ตัดลวดนะคะ พอเราเก็บขอบตะกร้าก็จะได้ นี่ขอบตะกร้าที่สวยงามแบบนี้ อันนี้คือใส่ลวดแล้วนะคะ ใส่ลวดแล้วเก็บขอบแล้วก็จะได้ทรงที่สวยงามนะคะ แน่นแบบนี้นะคะ แน่นแน่นแน่นมากๆเลยนี่ แน่น ไม่ขยับเลยนะคะ นี่ สวยงามนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาทำสายตัวนี้กันนะคะ ที่เราค้างไว้คลิปก่อนนะคะ คือ เรายังไม่ใส่สายเนาะเราเก็บขอบเสร็จแล้วแต่เรายังไม่ทำสายเนาะทีนี้เราก็จะพามา ทำตะกร้างวงทำเป็นสายก็ใส่ขอบลวดเหมือนกันนะคะนี่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเดี๋ยวจะพามาทำในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปด้วยนะคะ ถ้ามีของลงมาหรือว่ามีอัปเดตอะไรต่างๆ ก็จะ ลงให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ